สวัสดีครับ กับสุรไกร light and sound ครับ ห่างหายไปก็หลายวันครับก็กราบขออภัยด้วยครับ วันนี้ครับ จะมา นี่ครับวันนี้เราจะมา ดูไฟพาตัวนี้ครับ ไฟพา ตัวนี้เป็นไฟ500 วัตต์นะครับ500 วัตต์ นี่ครับ เมื่อก่อนนี้ แพงนะครับโคมหนึ่งก็น่าจะหลายพันอยู่ครับ ปัจจุบันไม่ได้ใช้เพราะใช้ LED วันนี้ผมสั่งไอ้นี่มาครับ ตัวนี้ครับ มันก็จะใช้ ลด เร่งลดแสง เร่งลด voltage ครับเร่งลด speed ความเร็วของมอเตอร์ นะครับนี่ครับตัวนี้ครับ โวลต์ light นี่ครับ speed นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่วันนี้ผมแต่ การนำมาใช้ของผมก็คือเอามาลดแสงครับ ลดแสงครับ 4,000 วัตต์ บอร์ด manual ผมก็มีนะครับบอร์ดที่ใช้ เรียกลดแสงนะครับ แต่มันใหญ่เทอะทะก็เลยสั่งตัวนี้มา400 กว่าบาทครับรวมค่าส่ง482 บาทครับตัวนี้ หนึ่งง่ายเล็ก 4,000 วัตต์นี่ก็ได้8โคมครับ เพราะว่าของผมมัน500 วัตต์ 1,000 2,000 ครับ 2,000 ก็4โคม 4,000 วัตต์ก็8โคมครับ แต่วันนี้ผมใช้แค่ สมมติเวทีผมเล็กๆก็ใช้แค่4โคมครับข้างละ2วันนี้จะมาทดสอบ ตัวนี้ครับ มันจะใช้ได้จริงไหม แล้วก็ คงต้องมาต่อสายกัน ทำสายกันสายหนึ่ง2โคมนะครับ สายหนึ่งเป็น2โคม ครับไม่เสียเวลามาดูกันครับ ก็ นี่นะครับ อันนี้สมมติว่า สองข้างนะครับข้างละ2โคมนะครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเลย ตัวนี้ผมว่าจะมาไล่เปลี่ยนสายว่าสายมันเนาะเล็กเหลือเกินครับ โวลต์มาครับ230โวลต์ครับ อ๋อนี่เปิดครับ ตัวนี้เรา ลดเสียงไหมครับดูว่าเราจะติดไหมครับเราจะเร่งโวลต์ขึ้นนะครับ ไม่ติดครับ อ๋อ แหมหลอกกันหลอกกัน <laughs> สังเกตไหมครับ นี่ปลั๊กมันอยู่นี่ <laughs> เสียบครับ ปุ๊บ นี่ครับ เสียบไปแล้วครับ โวลต์อยู่ที่2โวลต์ครับเราจะเร่งขึ้นแล้วครับ มาครับนี่ครับ มันเป็นสปอตไลท์นะครับ ผมชอบแสงแบบนี้มาก มันจะเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วก็ให้แสงที่สมจริงนะครับ นี่ครับ สว่างครับร้อน นี่ครับ ร้อนเลยครับ เราอุ่นไส้ก่อนเพราะว่า เราไม่ได้ใช้นานแต่มันขาด ครับ ยังใช้ได้อยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะเก็บไว้นาน ครับ โคมละ500วัตต์ครับ เราก็สามารถจะลดแสงได้ เพิ่มแสงได้ครับ เดี๋ยวลองดูว่า ใช้นานจะมีอาการร้อนไหม ถึงยังเย็นอยู่ นี่220โวลต์นะครับ นี่ร้อนร้อนนะครับร้อน นั่งใกล้มากครับร้อน ที่เมื่อก่อนสมัยก่อนที่เราเอา หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ทำเป็นรางแล้วไปวางไว้หน้าเวทีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความจริงนั้นแสงตอนนั้นหลอกตามากนะครับ แม้แต่ที่ในห้องเราที่ใช้ LED นะครับ LED ที่เป็นสีขาวๆนะครับหลายท่านก็บอกว่าโอ้ประหยัดถูกไฟนะครับจริงๆแล้วมันไม่ให้แสงให้แสงที่ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับแถมยังหลอกตาเราด้วย ไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อเนื่องกับสายตาหรือเปล่าครับ แต่แสงที่สมจริงที่สุดก็คือแสงพระอาทิตย์สปอตไลท์เรานี่ครับคือแสงที่เหมือนแสงพระอาทิตย์มากที่สุดครับ พอเราทำไฟเคลียร์เนี่ย หน้าเวทีมันจะสวยมาก สวยเลยแล้วครับ ถ่ายรูปออกมาก็สวยนะครับถ้าเป็นสปอตไลท์นะครับ มันไม่เหมือน แสงที่เป็นพวก cool white พวก warm white ที่เป็น LED มันจะไม่สมจริงนะครับ แต่แสงตัวนี้จะสมจริงแต่เทคโนโลยีกล้องก็ทุกวันนี้ก็สุดยอดครับ ปรับแต่งแสงได้ครับ นี่ครับ โอเคใช้ได้ครับ 4,000 วัตต์ ใช้ได้อยู่ แต่ดูระยะยาวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงตัวนี้เส้นเล็กไปแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับไม่ร้อน แต่เปิดนานๆก็ ส่วนมากงานผมก็จะยาวๆ <laughs> สัญญาจ้าง3 ชั่วโมงแต่ไม่เคยได้เลิก3 ชั่วโมงแล้วครับ ยกเว้นจะเป็นพิธีการจริงๆครับ สถานที่ที่สั่งเลิกก็โอเค สั่งเลิกก็คือจบคือจบครับเลิกก็ดีไปอย่างสำหรับเราครับ แต่ส่วนมากจะเป็นงานพื้นบ้านนะครับ ไม่เคยได้เลิกหรอก3 ชั่วโมง แสงยังแจ่มอยู่ ชอบเลยครับชอบเลย นี่ ทำไฟเคลียร์ ครับเดี๋ยวไปทำสายกัน ครับสายที่เราจะใช้ก็ ไปรื้อมาครับสายซื้อมานานแล้วแต่ <laughs> ไม่ได้ใช้งานครับ สายเบอร์ 2x1.5 ครับมันจะเห็นหรือเปล่า กล้องไม่ได้ตั้งโฟกัสไว้นะครับ เอาเป็นว่า2 คูณ 2 คูณ 1.5 นะครับ square มิลนะครับ รับโหลดได้ น่าจะ10ประมาณ10กว่าแอมป์นะครับ โคมไฟเนี่ย2โคมเนี่ย 1,000 วัตต์ก็กินไฟแค่ไม่กี่แอมป์เองครับ เพราะฉะนั้นสายก็สาย 1.5 ใช้ได้ครับใช้ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นกันจริงๆเนี่ยก็คือใช้2 คูณ 2.5 แต่อันเนี้ยใช้ได้ครับ เข้าไปเทียบตารางดูแล้วครับ แล้วก็ ยี่ห้อนี้ครับบางกอกเคเบิลเชื่อถือได้เทียบกับยาสกิครับ เทียบกันได้เลยครับยาสกิกับบางกอกเคเบิลนี้ก็ ติดอันดับในประเทศไทยนะครับอันดับต้นๆเลยต้นๆเลยของประเทศไทยนะครับ ยี่ห้อลงมาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมซื้อมานานแล้ว ทิ้งไว้เฉยๆก็เราเก็บมาเป็นมาทำประโยชน์ซะเลย เหลือเยอะด้วยครับ <laughs> เมื่อก่อนมันถูกครับทุกวันนี้คนละเรื่องกันเลยครับราคาขึ้นมาแบบ แทบจะครึ่งต่อครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่ง ดูซิว่ามันจะได้ ตัดสัก2 เส้น เวทีเราก็เฉลี่ยครับ10 เมตรขึ้นไปบนเสาอีกสัก5 เมตรครับเฉลี่ยไปเลย5 เมตรบวก5 เมตรก็น่าจะอยู่ที่ ระวาง mix ข้างหลังเวที ก็ใช้ประมาณสัก20 เมตรนี่ก็เผื่อไว้เหลือเลยครับ20 เมตร เผื่อลากโค้งลากเว้าครับ เราไม่ลากตรงๆก็เผื่อไว้เลยแต่นั้นก็ต้อง15 เมตรครับ15 เมตรก็พอครับเพราะว่าขึ้นเสา ทัดหน้าเวทีก็จะอยู่ที่ประมาณ4 เมตร โค้งอีกก็10 เมตรนี่ก็เหลือเฟือ15 เมตรพอครับพอ ดูว่ามันเหลือกี่เมตรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ ครับผม ผมจะใช้ชุดนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เส้นละ2โคมนะครับที่20 เมตรนะครับ20 เมตรเส้นละ2โคมถ้าเส้นละ10 เมตรจะสั้นไปหน่อยเพราะว่าเรา ต้องลายสายจาก บอร์ดควบตรงที่เราควบคุมก็คือ mix ตรงที่เรา mix เสียงข้างหลังเวทีหรือข้างเวทีนะครับเพื่อที่จะลากสายผ่านเวที แล้วก็ขึ้นไปบนเสานะครับ เสาก็สูงสุดรู้สึกว่า2 เมตรกว่าหรือ4 เมตรนะครับเสาขาบินนะครับ ก็น่าจะพอนะครับ20 เมตร เผื่อไว้บางทีเรา ไฟเคลียร์พวกนี้บางทีเราลากไปไกลๆนะครับก็มีนะครับ เคลียร์ส่องป้ายส่องอะไรต่างๆนะครับส่องบอร์ดส่องต่างๆนะครับ20 เมตรก็โอเคอยู่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ2คูณ 1.5 แอมป์ทนกระแสได้2คูณ 1.5 นะครับสายนะครับ ทนกระแสได้15 แอมป์นะครับ15 แอมป์นะครับ15 แอมป์นะครับ คราวนี้เรามาดู ว่า ไฟเนี่ย 2,000 วัตต์4โคมนะครับ มันกี่แอมป์นะครับ 2,000 วัตต์กี่แอมป์นะครับ 2,000 กี่แอมป์นะครับ นี่ครับ 1,000 วัตต์นะครับ เท่ากับ 4.54 ก็คือ 4.5 แอมป์นะครับ 4.5 แอมป์ ดูนะครับ ถ้า 2,000 วัตต์ก็เท่ากับ 9 แอมป์9 แอมป์ครับนี่ ครับสำหรับชุดนี้ผมจะทำไว้ที่3โคมนะครับ แล้วก็ทำสายวายไปครับนี่ครับ3โคม ต้องซื้อปลั๊กมาใส่ครับ ครับก็ ไม่ได้ทำอยู่หลายวันครับ นี่ก็ไปหาซื้อปลั๊กมาครับ ปลั๊กนี่ที่โฮมโปรอัน10 บาทเองครับ ส่วน ไอตัวเมียนี่ ไปหาซื้อนี่20 บาทครับ20 บาท ปลั๊กพวกนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีกาวครับมันไม่มีสายกาว มันไม่ใช่ปลั๊กกาวเพราะว่าเขา แต่ก็มีพอมีขายอยู่บ้างแต่ ตามมาตรฐานแล้วเขาจะให้ใช้ปลั๊กกาวกันนะครับ ก็ มาเข้าสายกันครับมาเข้าปลั๊กกันครับ จริงๆทำแค่2ปลั๊กน่าจะดีอันนี้ผม ทำเผื่อไว้เฉยๆนะครับ สายที่ทำแบบนี้ทำไมถึงไม่เอา ปลั๊กพ่วงเลยนะครับปลั๊กที่เราเนี่ยปลั๊กแบบนี้ครับ ทำไมไม่ใช้แบบนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่ ที่สาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมจะใช้เฉพาะกิจใช้เฉพาะไฟพานี้เลยครับ ใช้เฉพาะไฟพาตรงนี้เลยสุดนี้นะครับ นะครับดูกันครับ นี่ครับ หนึ่งปลั๊กครับเรียบร้อย ก็จะหุ้มด้วยท่อหดนี้นะครับ นี่นะครับใส่ท่อหดเข้าไปครับแล้วก็ไฟลนก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ครับ กันแตกแล้วก็กันไฟรั่วด้วยครับตรงนี้เราจับตรงนี้ครับ